นายวรุธนากรเจริญอายุ 52 ปี อาชีพก่อนนี้เคยเลี้ยงกุ้งกุลาดำขายตั้งแต่รุ่นพ่อ ที่ผ่านมาครอบครัวประสบปัญหาขาดทุนล้มลุกคลุกคลาน จนต้องปล่อยบ่อกุ้งเนื้อที่ 3 ไร่ ในพื้นที่หมู่ 4 ตำบลวังวน อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง ให้ทิ้งร้าง ต่อมาสำนักงานประมงจังหวัดตรัง ได้จัดทำโครงการนำร่องชักชวนเกษตรกรในพื้นที่ เข้าร่วมโครงการเลี้ยงปูทะเลในบ่อกุ้ง จึงเกิดความสนใจ และเรียนรู้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสจากบ่อกุ้งร้างของพ่อ กลายเป็นบ่อเลี้ยงปูทำเงินสร้างรายได้อย่างงดงาม เจ้าตัวเล่าว่าได้ตัดสินใจปรับเปลี่ยนบ่อที่เคยเลี้ยงกุ้งกุลาดำ ซึ่งปล่อยทิ้งร้างมานาน หันมาเลี้ยงปูหน้าขาวหรือปูทองหลางเป็นปีแรก ตามโครงการพัฒนาต้นแบบการเลี้ยงปูทะเลในบ่อกุ้งของกรมประมง โดยเกษตรกรในจังหวัดตรัง เข้าร่วมโครงการจำนวน 5 ราย รายละ 1 อำเภอ อำเภอละ 1 บ่อ บนเนื้อที่บ่อละ 3 ไร่ปูหน้าขาวนั้นเป็นปูทะเลที่โตเร็ว ได้น้ำหนัก และราคาดีกว่าปูดำและปูม้า เนื้อปูแน่น กล้ามโต ตัวใหญ่ รสชาติหวานมันกว่าเนื้อปูทะเลชนิดอื่น ราคาดี ที่สำคัญไม่ต้องใช้ทุนสูง และไม่ยุ่งยาก มีความเสี่ยงเหมือนการเลี้ยงกุ้งกุลาดำ จึงนับว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ในจังหวัดตรังเลยทีเดียวค่ะ เริ่มแรกในช่วงเดือนมีนาคมปีนี้ แต่ละบ่อจะปล่อยลูกปูครั้งแรกจำนวน 3,000 ตัว ซึ่งศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงชายฝั่งตรัง สามารถเพาะขยายพันธุ์ลูกปูหน้าขาวได้แล้ว และจำหน่ายให้กับเกษตรกรในราคาตัวละ 3 บาท ช่วง 2 เดือนแรกจะให้อาหารเป็นเนื้อปลาสดวันละ 2 มื้อ คือเช้ากับเย็น 30 กิโลกรัม พอเข้าเดือนที่ 3 จะให้เพียง 1 มื้อ 30 กิโลกรัม ผ่านไป 3 เดือน พบว่าปูหน้าขาวมีน้ำหนักตัวละ 5-6 ขีด ส่วนตัวเมียนั้นจะมีน้ำหนักตัวละ 3-4 ขีด มีเนื้อแน่น กล้ามใหญ่ และมีลูกค้าสนใจสั่งซื้อเป็นจำนวนมาก แต่ตนยังไม่ขายเพราะต้องการทำน้ำหนักปูให้ได้ตัวละ 8 ขีดถึง 1 กิโลกรัม ซึ่งจะต้องใช้เวลาเลี้ยงอีกประมาณ 45 วัน จึงจะได้น้ำหนักตามที่ตั้งใจก่อนจับขาย ราคาตัวผู้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ 350-500 บาท ตัวเมียอยู่ที่กิโลกรัมละ 500 บาท หากรีบจับขายตอนปูอายุน้อย เนื้อจะไม่เต็มขณะที่นายณัฐรัตน์พรเดชอนันต์ ประมงจังหวัดตรังได้กล่าวว่า ถือเป็นครั้งแรกของจังหวัดตรัง เพราะยังไม่เคยมีการเลี้ยงปูหน้าขาวมาก่อน ซึ่งจากการติดตามผลผลิตเป็นที่น่าพอใจ โดยเกษตรกรเลี้ยงมา 3 เดือน ตัวผู้ได้น้ำหนักประมาณ 5-6 ขีด ตัวเมียประมาณ 3 ขีดกว่า ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ส่วนปูดำทั่วไปตัวจะเล็กกว่า เมื่อใช้เวลาเลี้ยงเท่ากัน โดยมีน้ำหนักต่างกันครึ่งต่อครึ่ง แต่ปูดำที่เลี้ยงไว้ในเวลาถึง 6 เดือน โดยในปี 2567 มีเกษตรกรเจ้าของบ่อกุ้งร้างในจังหวัดตรัง สนใจเลี้ยงปูหน้าขาวเพิ่มมากขึ้น ซึ่งบางรายเลี้ยงแค่ 3 เดือนก็ถือว่าจับขายได้แล้ว และหากเกษตรกรรายใดสนใจ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานประมงจังหวัดตรัง ได้ทุกวันตามเวลาราชการ
ราคาขายตอนนี้ไอตัวผู้ถ้าอยู่ที่เฉลี่ยตัวนี้อยู่ที่350ตัวเมียอยู่ที่500ตัวปูไก่นะตอนนี้ถามว่าจับขายได้ไหมขายได้แล้วนะแต่ว่าผมว่าผมจะเลี้ยงอีกหน่อยเพราะปูนี้มันครบกำหนด6 เดือนแต่นี้มันเพิ่งได้3 เดือนอายุมันยังน้อยเนื้อมันยังไม่ค่อยเต็ม ผมต้องให้ได้4 เดือนครึ่งก่อน ถึงจะค่อยทยอยขายเรื่อยตลาดยังเยอะตลาดนี้ไปได้ ดีกว่าเลี้ยงไอ้อื่นเราเลี้ยงอย่างอื่นเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรนี่ตลาดมันไม่ดีบ้านเรา มันสู้ภาคกลางไม่ได้แต่ถ้าเลี้ยงปูในภาคใต้บ้านเรานี่โอเคเลยถามว่าอยู่ได้ไหมเลี้ยงปูเฉลี่ยนะเดือนหนึ่ง50,000สบายสบายนี่พูดกันตรงๆเลย3 บ่อ 50,000อยู่สบายสบายเลย
เดลินิวส์ร่วมด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี จัดงานวิ่งการกุศลยิ่งใหญ่ D Run for Life 2023 by Dailynews ติดตามการสมัครได้ที่ Facebook Fanpage D Run for Life 2023 by Dailynews หรือ Dailynews Online ทุกแพลตฟอร์ม แล้วเจอกัน 15 ตุลาคมนี้